โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปทำ quest ของไอเดลินให้เสร็จนะครับ ซึ่ง quest ก็คือเราต้องเอาหินกับไม้นะครับ ไปใส่ในลังของไอเดลินนะครับ ที่เขาเตรียมมาให้เรานะฮะเพื่อที่เราจะได้ซ่อมสะพานให้เสร็จนะครับโอเคครับผมคิดว่าไม้เนี่ยน่าจะครบแล้วนะก็จะเหลือแต่หินนะครับ เอาจริงๆหินนี่ ขุดง่ายกว่าตัดไม้อีกนะ เดี๋ยวพอเราได้ไปตกปลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองตกปลาดูนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดตกปลาเนี่ยมันจะขายได้ราคาดีกว่าปลูกผักเปล่า มีของที่เรายังไม่ได้เก็บเต็มเลยนะครับเนี่ยใช้เท่ากันนะครับงั้นเราใส่ไม้ไปก่อนนะเพราะว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมันเปลืองช่องนะครับ โอเคเราใส่หินไปด้วย หิน60จัดไปครับ คือหินมันอยู่กระจายกันไม่เหมือนต้นไม้นะครับ ที่มันอยู่ค่อนข้างที่จะติดกันเนาะ มันก็เลยทำให้แบบมันเดินไปแป๊บเดียวนะครับ พอมันอยู่ไกลอย่างเงี้ยเราต้องมานั่งหาหินทีละก้อนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเหมืองมันยังเข้าได้ยังแล้วก็อยู่ตรงไหนด้วย ผมคิดว่า The Narrows อาจจะเป็นเหมืองนะครับ ไอ้ตรงเนี่ยที่มันเหมือนซากทางเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับอันนี้เหมือนจะเป็น crafting station หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับไอ้ผมเพิ่งเห็นว่า essence เราเนี่ยมี 23 อันแล้วเหรอ อันนี้คือไวเหมือนกันนะ เออร์แลนด์อยู่นี่เหรอ donate อ๋อโอเคครับ อันนี้เอาไว้ใช้ donate เนาะ พวก artifact อะไรเนี่ย โอเค พอจะเข้าใจแล้วครับ เหมือนเราจะต้องไปขุดหาพวก artifact พวกนี้ครับ แล้วก็มาให้ทาง museum เนี่ย เหมือนเขาตั้งโชว์เนาะ เหรียญโบราณ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาไปให้ทาง museum หรือว่าเราจะนำไปขายนะครับ ถ้าขายก็คงได้แค่ 50ครับ มันก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าผมคิดว่าเอาไปให้ museum ก่อนก็ได้เนาะ เพราะเราไม่ได้จะใช้ทำอะไรอยู่แล้ว ผมจะลองเอา Meadow Mist เนี่ยไปให้เซเลนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมอยากรู้ว่า reaction เขาจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เซเลนยังอยู่ในร้านนะครับ ไม่ใช่คนนี้ โย ไม่เหมือนกับครั้งแรกครับ ครั้งแรกนี่หน้าแดงมาเลย รอบนี้นี่ น่ารักเชียว มันมีแมลงหลากหลายชนิดที่เจ๋งมากเลยนะใน Mistria เนี่ย แล้วก็คุณเอโรที่อยู่ที่ museum เนี่ยก็สามารถให้เรา donate แมลงไปที่ museum ได้นะนั่นมันช่างน่าตื่นเต้นมากเลย มันตื่นเต้นยังไงวะ donate แมลง เดี๋ยวนะ I got to catch them all นี่มันเป็น catchphrase ของ การ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้นายแล้วกันนะ มันเป็น ที่จับแมลงอันเก่าของฉันเองเนี่ย อย่าลืมเอาแมลงใหม่ๆที่ นายหาได้ไปให้เออร์รอที่ museum ด้วยล่ะ อย่าเอามาที่นี่แล้วกัน ถ้านายเจอแมลงอะไรแล้วก็อย่าลืมมาเล่าให้ฉันฟังนะ อีโมจินี่อีกแล้วอะ โอเคครับเราได้ที่จับแมลงมาแล้วแต่ก็ไม่มีที่เก็บอีกแล้วเนี่ย งั้นเอาอันนี้ให้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาทำไมกลับมาคนเต็มเลย มีใครที่เรายังไม่ได้คุยบ้างไหมครับ ในนี้ไม่มีแล้วเนาะ งั้นไปดีกว่าอันนี้มันขโมยได้ไหม อุ้ย ไปแล้วครับไม่จ่ายตังค์มี quest เพิ่มมาแล้วนะครับอันเก่านี้ยังทำไม่เสร็จเลย วันนี้มี cosmetic ขายด้วย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แต่ว่าเจ้าของร้านไม่อยู่นะครับอันนี้เราสามารถจับได้ไหมเนี่ย อ้าว โอเคเดี๋ยวผมกลับมาจับแล้วนะ ไม่ใช่กลับมาจับเดี๋ยวผมกลับมาเก็บนะครับ ขอเอาของที่ได้มาเนี่ยไปขายก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่เหลือแล้วนะครับ ก่อนนั้นนะผมขอคุยกับอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ฟัง farming การเก็บเกี่ยวพืชผัก จะทำให้ เพิ่มโอกาสในการ drop เมล็ดของสิ่งที่เราเก็บเกี่ยวยังไม่เอาดีกว่า เข้านอนด้วย stamina ที่เหลือศูนย์เนี่ยจะทำให้ เราได้ stamina boost ในวันต่อไปนะครับ อันนี้รีเวลาเรารดน้ำมันก็จะไม่เสีย stamina นะครับ เอาไหนดีนะเนี่ย ผมว่าแต่ละวันเราใช้ stamina ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ให้ผมว่าเราอันนี้ดีกว่าวะ มันช่วยเราหาตังค์ได้ ก็คือ ตอนเก็บเกี่ยวมันก็จะมีโอกาสที่ drop เมล็ดครับ อีกอันหนึ่ง เอาเป็นนี้แล้วกัน เป็นฟาร์มที่ไม่จัดเรียงอะไรทั้งนั้นนะครับ ที่ Mistria เนี่ยมีธรรมเนียมที่ทุกๆวันศุกร์นะครับ จะมีคนไปรวมตัวกันที่ Sleeping Dragon Inn ก็คือ โรงแรมเอาล่ะมาเจอฉันที่โรงแรมหลังจาก6โมงวันนี้นะอ๋ออันนี้เป็น quest เลยเหรอ เอ้ยมันดีนะไอของที่เราทำหล่นไว้ แล้วแบบพอมัน ข้ามคืนไปเนี่ยมันไม่หายนะครับ ส่วนใหญ่เกมอื่นจะเป็นแบบนั้นนะ ที่ถ้าของตกแล้วเราไม่เก็บครับ สักพักมันจะ despawn ไปนะครับ ของเต็มอีกแล้วอะ่ะ เพิ่งจะขึ้นมาเองของเต็มอีกแล้วครับ ปลาตัวนี้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ่ะ แต่เรายังไม่มีเบ็ดตกปลาเลยครับ น่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ เนี่ยครับที่ผมต้องการคืออยากได้ไปตกปลามากๆอยากรู้ว่ามันจะขายได้กำไรดีกว่าปลูกผักหรือเปล่า ถ้ามันดีกว่าเนี่ยผมก็จะไม่ปลูกละ ผมจะกลายไปเป็นชาวประมงแทนนะครับ มันกระโดดในน้ำได้ด้วยครับ เฮ้ยท่าผีเสื้อ เอ้าผมไม่ได้จะโยนเนี่ยผมจะจับ เปิดก่อนได้ไหม ขายได้340เลยเหรอแย่ละเมื่อวานเราเพิ่งขายหัวไชเท้าไปเองเนี่ยไม่เห็นจะมีบอกเลยว่าเราได้รางวัลอะไรอ่ะ ไม่ทำได้ไหม อันนี้เป็นอะไรอ่ะเสื้อ น่าจะเป็นแค่ skin อ่ะพอมันเป็นพิกเซลแล้วมันดูยากแฮะโอ้นี่ไงบาร์เลอร์กลับมาแล้ว ทำอะไรอ่ะ นายกำลังหาดอกไลแลกอยู่สิท่า ฉันเห็นมันโตอยู่ที่ใกล้ๆกับสวนของเฮเดนอะ เฮเดนฟาร์มจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายของเมือง ถ้านายยังไม่เคยไปที่นั่นแล้วก็นะ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ ให้ทิปได้ไหม เอานี้ไป อ้าว ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงกับมันโอเคไม่น่าจะชอบสินะ มันดูได้ไหม โอเคไม่ชอบจริงด้วยครับอ๋อนี่คือฟาร์มของน่าจะเป็นฟาร์มของเฮเดนนะครับ โอ้ ไม่น่าจะเก็บได้ใช่ไหม เฮ้ยมีไก่ด้วย อันนี้คือไก่คุยได้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นเฮริต้า เป็นไก่ที่เฮเดนชนะรางวัลมานะครับ Pleasure to meet you คุยกับไก่รู้เรื่องด้วยเหรอวะเนี่ย เป็นไก่ที่นิ่งมากเลยนะครับปกติเราจะเห็นไก่วิ่งไปวิ่งมาเนาะวันนี้อย่าลืมนะครับว่าเราต้องไป โรงแรมเนาะเพราะว่าเขามีกิจกรรมรอบกองไฟกันนะครับ ไม่ใช่ขอไปดูหน่อยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยนะครับแสดงว่าเราสามารถทำ quest ของ อเดลินให้เสร็จได้เลยใช่ไหม ขาดอีกคนเดียวนะครับที่เราจะต้องคุย น่าจะเป็นแลนเดนหรือเปล่าเหมือนจะยังไม่เคยคุยกับคนนี้นะครับ หรือยังวะ ถ้าว่าเราทำ quest เสร็จหรือยังนะ นี่ครับเรียบร้อยคุยทั้งหมด22คนแล้ว มันคุ้มไหม กลับไปนอนดีกว่าคืนนี้ ผมลืมเอาอันนี้ไปให้จูนิเปอร์นะ อ้าว เข้า cutscene เฉยเลย พวกเราตามกลิ่นนั้นมา ถ้าเกิดฉันรู้นะว่าการอาบน้ำจะทำให้ตัวเหม็นขนาดนี้นะฉันจะไม่อยากอาบอีกเลยแหละสิ่งที่อยู่ในหม้อนี้มันไม่ใช่น้ำสำหรับไว้อาบหรอกนะ มันเป็นสำหรับยาบำรุงต่างหากให้ตายก็ไม่เชื่อหรอกคงไม่มีใครจะกล้าดื่มสิ่งนั้นแน่ๆ ขนาดแค่กลิ่นก็จะอ้วกแล้วอากงนายพอจะช่วยฉันได้ไหมในที่สุดกลิ่นนั้นก็หายไป นายคิดว่ายังไงบ้างอากงกลิ่นเหมือนกับถุงเท้าเน่าเลยเราตอบกลิ่นเหมือนถุงเท้าเน่าจะเป็นไง อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกันนะเอาล่ะใครจะเป็นคนที่ได้ลองเป็นคนแรกรางวัลนี้เนี่ยมันสมควรที่จะมอบให้กับ ผู้ที่เป็นคนหาวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายมาให้กับฉันถามสักคำหรือยัง เอากูว่าแล้วอากง จะตายปะเนี่ย น้องลุกครับ น้องลุกช่วยดูสีหน้าอากงด้วยนะครับก่อนจะบอกว่ามันดีหรือมันอะไรเนี่ยเอาล่ะอากงตอนนี้ฉันคิดว่านายควรที่จะไปลอง ลงอ่างดูนะ แปลกๆนะครับแค่ลงไปแช่นี่ก็คือเลือดเต็มเลย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความช่วยเหลือนะอากงเดี๋ยวไว้ฉันมีอะไรฉันก็จะเรียกนายมาอีกนะก็คือ เราเป็นทาสไปแล้วนะครับตั้งแต่มาที่เมืองนี้โอเค quest นี้เสร็จแล้วนอนกันดีกว่าครับไม่น่ามีอะไรให้ทำแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไว้ต่อคลิปหน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ